สวัสดีค่ะ วันนี้กวางจะพาทุกคนมาเที่ยวสวนสัตว์ที่เมืองโคโลราโดสปริงรัฐโคโลราโดนะคะ พอเข้ามาที่สวนสัตว์นี้คุณจะบริจาคเพื่ออนุรักษ์สัตว์ต่างๆนะคะ จากนั้นคุณก็จะเห็นร้านสำหรับให้เช่ารถเข็นเด็ก จากนั้นก็จะเป็น ยีราฟนะคะ ยีราฟที่นี่ก็น่ารักมาก แล้วก็ เด็กและผู้ใหญ่เนี่ยก็สามารถซื้อผักนะคะ เพื่อที่จะให้อาหารยีราฟได้ สำหรับกอเล็กเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 90 บาท ถ้ากอใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ 150 บาทนะคะ กับการให้อาหารยีราฟที่สวนสัตว์ cheyennemountainzoo นี้นะคะ ก็จะเห็นภาพบรรยากาศว่า ครอบครัวก็จะมีความสุขกับการให้อาหารยีราฟกันมากเลยที่นี่ น้องๆยีราฟก็เหมือนจะหิวโหยมากเลย กินมาแย่งจากมือเลยนะคะ กวางก็ enjoy กับการ ให้อาหารยีราฟทุกครั้งที่ได้มาเยี่ยมเยียนสวนสัตว์แห่งนี้ค่ะ
All right, now.
It's like, no, it's mine. It's mine. Okay. Bye.
ต่อจากยีราฟเราก็จะมาเจอเจ้าพุมบ้าใน Lion King นะคะ พุมบ้าหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Warthog นะคะ ต่อมาก็เป็นตัวโอคาปีจากแอฟริกา แล้วก็ มาเจอกับ สิงโตที่นอนหลับอยู่นะคะในห้องนอนเล่นของเขา จากนั้นก็เป็นสิงโตตัวเมียผู้ซึ่งนั่งหลับอยู่เหมือนกัน วันนี้ทุกคนน่าจะไปตอนเที่ยงนี่สงสัยนอนพักกลางวันกันเป็นแถวเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เป็นตัวซีบราหรือม้าลายนะคะ แล้วก็เป็นน้องลิงกำลังหาเห็บ ให้กันเลยน่ารักมากเลย จากนั้นเราจะมาดู น้องเมียแคทค่ะ เขากำลัง แอคท่าถ่ายรูปเลยนะคะ น่ารักมาก ก็มอง จาก แล้วก็กลับมาที่น้องช้างนะคะ ช้างแอฟริกา ก็กำลังกินหญ้าอย่างเมามันค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ทุกคนดูแฮปปี้มากเลย ก็ดีใจที่ได้เห็นช้างค่ะ คิดถึงเมืองไทยเลย แต่ว่านี้เป็นช้างแอฟริกันนะคะ ก็จะมีผิวที่หยาบกว่าช้างไทย แล้วก็หูใหญ่กว่า นิสัยดุร้ายกว่าช้างไทยค่ะ กลับมาที่ Lion King นะคะ เจ้าป่าของเราก็เดินวนเวียนอยู่นะคะ โชคดีมากวันนี้ไม่หลับนะคะ เราก็เดินข้ามสะพานนะคะ สถานที่คือต้องเดินบนเขานะคะ ก็ต้องใช้พละกำลังพอสมควรนะคะ อันนี้ไฟคริสต์มาสยังมีอยู่ และเราก็กำลังเข้ามาที่สวนของสวนออสเตรเลียค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้ก็มีวอลลาบี้นะคะ ซึ่งตัวเล็กกว่าแกงการู เป็นเหมือนมินิแกงการูนะคะ เราก็เดินมาที่สวนเสือนะคะ ซึ่งเสือเนี่ยก็เป็นสัตว์ประจำปีนี้เนาะ แต่ทุกครั้งที่มาหลังๆเนี่ย น้องเสือก็หลับทุกทีเลย รวมถึงครั้งนี้ด้วย หลับอยู่ข้างบนนู้นเลยค่ะ เห็นแค่นิดเดียวเอง เสียดายมาก และตรงนี้ก็เป็นลานให้นั่งขึ้นไปชมวิวนะคะ เป็นแบบสกีลิฟต์ ต้องจ่ายเงินเพิ่ม 60 บาทค่ะ อันนี้มาที่นกอินทรีนะคะ สัตว์ประจำประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ นกอินทรีตรงนี้น่าจะตัดปีกแล้วบินไม่ได้นะคะ แล้วตามมาด้วย Mountain Lion และ Moose ค่ะ Moose นี่เขาหักไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาตัวใหญ่นะคะ เป็นตัวใหญ่กว่ากวางเยอะเลย ก็ถ้ามีเขาจริงๆเต็มๆนี่ก็น่าจะสวยกว่านี้นะคะ ก็น่ารักค่ะ อันนี้คือหมาป่านะคะ ก็จะเห็นแวบๆนะคะ ทิ้งท้ายไว้ที่ฟันช้างนะคะ กวางก็เพิ่งเคยเห็นค่ะ
ที่
วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไป ขอบคุณนะคะ